หนูจะกินอะไรคะ
Jagกินเอ็นเอ็น
อ่ากินกินแครอทกินดูกินดูสิกินแครอทไม่สบาย ไม่สบายกินแครอทดูกินแครอทได้ไหม หนูอยากกินผักใช่เปล่าไหนกินแครอทสิคะ
อืม จิตา
โอเคแกะเอางี้แกะเอางี้อ่ะ อ่ะแกะให้
อืม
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 เอาบรอกโคลีด้วยเปล่า
อ๋อ
หนูอยากกินใช่ไหมหนูไม่สบายหนูอยากกินบรอกโคลีกับแครอทใช่เปล่ากินหมดไปแล้วหนึ่ง หนึ่งอะไรคะ กินไปแล้วอันหนึ่งแครอทน่ะ ใช่ไหม อันนั้นอะไรคะบล็อกอะไรคะเนี่ย
บรอกโคลี
บรอกโคลีเอามาดูให้ป้าป้านะนะดูซิจับบรอกโคลีมาดูสิคะหนูยืนดีๆสิคะว่าหนูจะกินอะไรหนูจะกินอะไรคะหนูอยากกินอะไรคะลูก หนูอยากกินอะไรคะ
อืม
หนูอยากกินบรอกโคลีหนูพูดสิคะหนู
อืม
หนู
อืม
พูดก่อนหนู
หมู
หนูอยากกินบรอกโคลีค่ะ เนี่ยเอาปากออกดีๆเอาดีๆเอาดีๆไม่ต้องพูดโอเคกินก่อนเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
บรอกโคลีค่ะ
มาม่าจ๋า
มาม่าจ๋าบรอกโคลีค่ะ
อืมหนูอยากกินบรอกโคลีสงสัยคงจะหิว ใช่ไหมคือสิอยากค่ะอยากกินบรอกโคลีใช่ไหมลูก อยากกินแครอทมาม่าเอาแครอทให้หนูกินหน่อยตัดแครอทให้เครื่องนึงแล้วก็หั่นกินไปแล้วอันนึงแครอทอันนี้หน่วยที่สอง โอเคโอเค เนี่ยอันนี้พลาสติกมันกินไม่ได้ อ่ะเอาบรอกโคลีมาดูเอาเอาแครอทมาดูสิ บอกป้าบอกเพื่อนๆกินกินผักด้วยบอกเพื่อนๆกินผักด้วยเร็ว บอกเพื่อนๆกินผักด้วยเร็ว เร็วสิบอกเพื่อนๆกินผักด้วย บางคนคงคิดถึงแม่ลูกสองคนทำอะไรกันเนาะนี่แหละค่ะทำอะไรกันเนาะตอนนี้ <laughs> แม่ลูกสองคนบ้านๆใช่ไหมพรุ่งนี้หม่าม่าก็ไปทำงาน ใช่เปล่าหม่าม่าก็ไปล้างจาน ล้างถ้วยคนเดียวโดดดีด ยานมุนอุยปุย อยู่เด้อมือแรง
พี่ลีลีมาเต้น
ตอนเศร้าเขาแต่ง
จูจูเต้น
คำลง
พี่มา
ส่ง